กระทรวงแรงงานตั้งเป้าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน คน ได้เชิญสมาคมจัดหางานไทยไปต่างประเทศ สมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทย และผู้รับอนุญาตจัดหางาน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บริษัทมารับทราบนโยบายและแผนงานครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าปกติมีแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศอยู่แล้วปีละประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน คนนำเงินตราเข้าประเทศปีละประมาณ สองแสน ล้านบาท ปีนี้ตั้งเป้าส่งแรงงานเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสน คน รวมเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน คน กะว่าจะนำเงินตราเข้าประเทศอีกเท่าตัวเป็น สี่แสน ล้านบาท ทั้งกระทรวงผู้แรงงานและบริษัทจัดหางานต้องทำงานหนักครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพวกเราก็เดินทางไปประเทศ ออสเตรเลีย และในต้นเดือนหน้าพวกเราก็จะเดินทางไปที่ประเทศเกาหลี ส่วนในเดือนเมษายนพวกเราก็จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น และนอกเหนือจากนี้เริ่มเจาะไปทางยุโรป ไม่ว่าจะเป็นประเทศโครเอเชียก็ดี ประเทศ โปแลนด์ก็ดี
ผ่านมาสองเดือนจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศแล้ว สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คน แค่อีก เจ็ดหมื่น กว่าคน ครบ หนึ่งแสน คนครับ
บริษัทจัดหางานที่ส่งที่ส่งแรงงานออกไปจะเป็นกำลังสำคัญที่สุดที่ช่วยพวกเราได้ครับ เพราะยังไงเอกชน ผมยังมีความเชื่อว่าเก่งกว่าราชการ
คุณอรัญญาสกุลโกศล ประธานสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทย ขานรับนโยบายเอกชนพร้อมสนับสนุนภาครัฐจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศครับ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานให้สัมภาษณ์ว่าเหลือเวลาอีกประมาณ
เทศ
สิบ เดือนจะหมดไตรมาสของปีนี้
ภาครัฐเนี่ยต่อไปก็คงจะต้องอยู่ในลักษณะของการที่จะเป็นผู้อยู่
ภาคเอกชนก็น่าจะเริ่มสตาร์ทร่วมไปกับทางภาครัฐรีบออกไปเปิดตลาดงานประเทศต่างๆ
ของการจัดส่ง นะครับ
เพื่อจะนำโควต้าให้มาประเทศไทยเราให้มากที่สุดนะคะ
ในนโยบายของผมในเรื่องของการ
ร่วมมืออีกสิบเดือนจัดส่งแรงงานไทยถึงเป้าหมาย หนึ่งแสน คนแน่นอนครับ ช่วงถามแรงตอบแรง การประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท ต้องใช้สูตรไหนคำนวณ ฟังนายไพโรจน์โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานตอบครับ
สูตรที่เรากำลังดำเนินการครั้งนี้ก็จะเป็น มิติใหม่ของการคิดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเราไม่เคยมีมาก่อนที่เราจะคำนวณหรือคิดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นประเภทกิจการหรือตามรายพื้นที่
เป็นครั้งแรกที่ในหนึ่งจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละเขตจะมีค่าแรงขั้นต่ำไม่เท่ากันครับ และแต่ละอาชีพก็ไม่เท่ากันด้วยครับ โดยจะเริ่มสำรวจ สิบ จังหวัดนำร่องได้แก่กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต ชลบุรี เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี กระบี่ สงขลา พังงา ประจวบคีรีขันธ์ และระยอง เก็บข้อมูล Big Data ได้แล้ว จะนำมาพิจารณาอีกครั้ง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สงกรานต์นี้นะครับถึงแน่นอนค่าแรง สี่ร้อย บาท รออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เจ้านาย ปูนปูน